ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ tarulamok นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น อ่า Honkai Star Rail กันเนาะ เราจะมาเปิดหาน้อง ร่วนเหมยกันนะ ก็ เลย มาเริ่มเลยก็ จากตัวที่แล้วเนาะ จานจิงลิ่วก็เปิดได้แล้วก็หยุดเลยพอดี เพราะฉะนั้น ก็ต้องมาลุ้นกันว่า จะได้ไหมนะ โอเค เริ่มเลย ไม่หลง อ้าว ได้ซิลยี่ โอเค แล้วก็ จิงหยวนเรา อี สี่ แล้วนะ ไม่หลง อ่า ได้น้องมีนา อ่ะ ไปต่อเลย แล้วล่ะ สามสิบละ ยังไม่ลงอ่ะ ได้ซิลยี่ แล้วก็ประจำตัวของ ก็ยังไม่ลงนะ สี่สิบละ อ่า ได้มีนาอีกแล้ว มีนาน่าจะ
Princess?
มีนาน่าจะ E เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีนาน่าจะ อี สอง แล้วก็เมื่อกี้ได้ประจำตัวของซัมโปมา
Hmm. Today is a good day for public.
เปิดต่อเลย ตอนนี้น่าจะ สี่สิบ แล้วปะ สี่สิบ แล้วเมื่อกี้ ต่อไป ห้าสิบ ไม่ลงนะ มีนาอีกแล้ว อี สามแล้วมั้ง หกสิบต่อไป ไม่ลงนะ ได้ไปตามตัว sample อีกแล้ว เจ็ดสิบนะ ก็ยังไม่ลงอยู่ดี โห ได้ติ้งอยู่สองตัวเลย น่าจะ อี หก แล้วแหละ ก็เจ็ดสิบแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มทีละครั้งกัน เพราะว่ามันน่าจะได้การันตีแล้วแหละ เจ็ดสิบเอ็ด ไม่ออก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ยังไม่มานะ เจ็ดสิบห้า อ่าได้ประจำตัว เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เฮ้ย มาแล้ว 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 เจ็ดสิบเก้า จะหลุดเลนไหม <laughs> คาร่า โอ้ เจ็ดสิบเก้านะ ได้คาร่า อืม น่าจะ งั้นเราเปิดต่อ นับใหม่นะ เมื่อกี้ได้เจ็ดสิบเก้านะ ต่อไปก็สิบ น้องมีนาแหละ ไม่ได้ซื้อยี่เลย ยี่สิบ อ่า ติงหยวน ทะลุ อี หกไปแล้ว สามสิบ อ่า ซื้อยี่ อี หนึ่ง สี่สิบ โอ้โห มีนาเพียบเลย ห้าสิบ อ่า ประจำตัว หกสิบ โอ้ ได้เซยี่ด้วย แล้วก็ประจำตัวน้องมีนา เจ็ดสิบ ยังไม่มานะ เจ็ดสิบยังไม่มานะ มีนาเต็มละ อี หก เจ็ดสิบละ ทีนี้มากดทีละใบเหมือนเดิมนะ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม แม่ยังไม่มา เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เฮ้ย มาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดนะ ร่วนเหมย อ่า ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
Service and overtime.
สวัสดีครับ